บางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 41 กับมาตรฐานการเข้าชมงานแบบ New Normal พบกับเทคโนโลยียานยนต์รุ่นใหม่ โปรโมชั่นโดนใจ 15-26 กรกฎาคมนี้ ณ Impact เมืองทองธานี
บริษัท ทีโอเอ เพ้นท์ ประเทศไทย จำกัด มหาชน ร่วมกับวัดศรีจันทร์ประดิษฐ์ แจกถุงยังชีพเพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตโควิด -19 จำนวน 500 ชุด ที่วัดศรีจันทร์ประดิษฐ์ ตำบลบางปูใหม่ อำเภอเมืองสมุทรปราการ บริษัท ทีโอเอ เพ้นท์ ประเทศไทย จำกัด มหาชน ร่วมกับวัดศรีจันทร์ประดิษฐ์ และมูลนิธิคุณแม่ลี้กิมเกี่ยว ตั้งคารวคุณ แจกถุงยังชีพเพื่อช่วยเหลือประชาชนในเขตพื้นที่ตำบลบางปูใหม่ ที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตโควิด -19 จำนวน 500 ชุด โดยมีนายประจักษ์ตั้งคารวคุณ ประธานกรรมการบริษัท ทีโอเอ เพ้นท์ ประเทศไทย จำกัด มหาชน เป็นประธานในพิธีกล่าวเปิดงาน พร้อมด้วยนางละออตั้งคารวคุณ รองประธานกรรมการบริษัท ทีโอเอ เพ้นท์ ประเทศไทย จำกัด มหาชน ตลอดจนครอบครัวตั้งคารวคุณ กลุ่มเพื่อนนางละออและพนักงาน ทีโอเอ เพ้นท์ ร่วมกันแจกถุงยังชีพให้กับพี่น้องประชาชน โดยมีพระมหาสมิทธโชติโก เจ้าอาวาสวัดศรีจันทร์ประดิษฐ์ ประธานฝ่ายสงฆ์มอบเกียรติบัตรให้กับทางบริษัท ทีโอเอ เพ้นท์ ประเทศไทย จำกัด มหาชน ที่นำสิ่งของต่างๆ มาช่วยเหลือผู้ประสบความยากลำบากในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 สำหรับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ถือเป็นหนึ่งในมาตรการความช่วยเหลือที่ ทีโอเอ ได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องนับตั้งแต่มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสเมื่อต้นปีที่ผ่านมา ภายใต้โครงการ ทีโอเอ ไม่ทิ้งกันสู้ภัยโควิด -19 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนช่วยเหลือแบ่งปัน ให้แก่ประชาชนในภาวะวิกฤตที่เกิดขึ้นในขณะนี้ โดยสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคที่นำมามอบให้ในครั้งนี้ประกอบไปด้วย ข้าวสาร บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป น้ำมันพืช น้ำตาลทราย นมพาสเจอไรซ์น้ำยาล้างจาน และสิ่งของต่างๆ จากทางวัด ซึ่งสิ่งของเหล่านี้แม้จะไม่ได้มีมูลค่าสูงมากมาย แต่เชื่อว่ามีประโยชน์ในยามที่พวกเราทุกคนประสบปัญหาความเดือดร้อนอย่างเช่นในตอนนี้ โดยมีนายณัฐพงษ์เสรีพนิชการ ผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลตำบลบางปู พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เจ้าหน้าที่เทศกิจเทศบาลตำบลบางปู เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บางปู และเจ้าหน้าที่อสม.หมู่ 2 ตำบลบางปูใหม่ มาอำนวยความสะดวกในเรื่องของจุดคัดกรอง โดยประชาชนที่เดินทางมารับถุงยังชีพทุกคนต้องสวมหน้ากากอนามัยผ่านจุดคัดกรอง วัดอุณหภูมิร่างกาย ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ เดินนั่งเว้นระยะห่าง 1-2 เมตร ก่อนรับถุงยังชีพกลับบ้าน
เว้นระยะห่างด้วยครับเว้นระยะห่างยกแขนนะครับ
ทีมข่าว AEC TV Channel ราย
ขอต้อนรับเข้าสู่งาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ 41 Inspiration Unlock the Future กับมาตรฐานการเข้าชมงานแบบ New Normal ด้วยความห่วงใยใส่ใจคุณภาพ ชมงานด้วยความมั่นใจและปลอดภัย พบกับเทคโนโลยียานยนต์รุ่นใหม่ โปรโมชั่นโดนใจ 15-26 กรกฎาคมนี้ ณ อาคาร Challenger 1-3 Impact เมืองทองธานี
Audio Jungle.